ป๊าดคันหน้าขาดน้อย คันหน้าขาดจังปางเลยทั้งนี้
ทางนี้ก็ขาดจงโป่งเลยไอ้
เตี้ย
เจ้าค่ะนี่อันนี้ก็ขาดเห็นแนวไหนจะได้กินข้าวกินน้ำละบัดนี้ อุ้ย
หนึ่งเอาแล้ว
จะเอารถดูดซ่วมมาดูดออกบ่วะ
ว้ายหาบ่หลายหามึงกินว่าผู้เดียวว่ารถดูดซ่วม
ไอ้เคย
เออ
ทางนั้นก็ขาดจึงปึงอยู่
เอ้ยแต่หูใหญ่แท้จึงปึงอยู่ <laughs> มึงได้หยังมาแสงกัน
และกุ้งนี่ละจะขี้จ้อมีอย่างดอกนี่มาเบิ่งแนวอยู่แนวกินนี่ ไปเฮ็ดกินทำไมแนวสิได้กินน่ะแนวสิอิ่มท้องหั่นน่ะนี่เห็นบ่
ป๊าด
เต้นยุยะยุยะอยู่
กุ้งตัวใสๆงามๆเลยบัดนี้ มึงเอามาแต่ใสแสง
เขาไปยามกับตาหากะมานี่ล่ะ ไปเฮ็ดให้กินแน่ นี่น่ะบักหลาย
ไปไปซั่นน่ะกูสิเฮ็ดซ่ากุ้งสู้กิน
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
ไปเตรียมของไปเตรียมเครื่อง
เฮ็ดสุกๆเด้
เอาไปขึ้นไป
เอาบ่กินดิบเด้
กูฮู้แล้วอีห่ามึงเว้าดูหลาย
กุ้งนี่เขาไปยามมาเด้อตาไปยามเอา
บ่
แล้วใส่อหย่างอะเขาเอิ้น
ใส่ตุ่มใส่ตุ่ม
ใส่ตุ้มเอา
เอา
จะน่าชีว่าเขาไปลักมาบ่ได้ลักเด้อของตา
เอา เอาห้ำอ่อน
แม่นเอาห้ำไปอ้อยมัน
ห้ำอ่อนขัว แล้วก็ไปอ้อยมันมา
แม่นมันก็อ้อยง่ายๆคือไอ้เขยเฮานี่แหละ อันเอาหูผู้สาวงามๆให้กับไปจอยอันนี้กุ้งก็คือกันเห็นห้ำก็มาเลยหั่นน่ะ
ฮะมึงคือกันล่ะเห็นห้ำคือไปคือกันละมึงน่ะ
แท้เนาะแนวมักเนาะไปหมดหั่นแหละ เจ้าก็ไปคือกันหั่นแหละ
บ่กูเห็นห้ำกูบ่ไป
เจ้าเห็นอันนั้นเจ้าก็ไป
<laughs> มาพี่น้องน้องพี่เห็นบ่นี่หน่อยมันหยัง
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นเต้นด้วย ดึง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 
ต้องเต้นคือกุ้งแม่
เต้นยังไง
เอ้าก็มันเต้นอย่างสั้นเดียว
มึงบ่ต้องเฮ็ดท่ามันก็คือแล้ว
เอาเลยเลย
เอาซากุ้งพี่น้องครับขันแรกเขากันเลือกกุ้งตัวใสๆมื้อนี้ได้หลายอยู่เด้แต่ว่าเขาเฮ็ดซ้ำนี่นึงพี่น้อง
เฮ็ดพอกิน
เฮ็ดพอกินนะครับ
กินแซ่บพอดีเบิดสินะเฮ็ดหลายมันก็สิบ่แซ่บ
ขันเอาผงชูรสลงพี่น้องครับขันแรก นี่ลงไปเลย ใส่หลายก็แซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บหน่อยมันบ่น้อย
แม่น
<laughs> พริกผงลงไป
พอแล้วพอแล้ว
เบิดเลย
โอ้
ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง
โอ้
แล้วก็น้ำปลาบัดนี้เอ้ย เอามาคนซะก่อน อุ้ยจังมันคักจังมันคักพี่น้องมึงดูมึงดู
โอ้หอม
คือหอมแท้ เออ อุ้ย โอ้โห พระเจ้าจอดเอาหน่อย บักหน้าบีบด้วยหน่อย เบิ่งเด้อพี่น้องมันสิเต้นบาดนี้ ดึงดืดดึงดืดเห็นว่าเริ่มเต้นแล้ว นั่นเห็นว่าพี่น้อง นี่ก็
อันนี้ค่ะเอิ้นว่ากุ้งเต้น
กุ้งเต้นหรือว่ากุ้งโคโยตี้พี่น้องอีกแบบหนึ่งเอิ้นเห็นว่าเริ่มโดดแล้ว เอาซิมหน่อย เป็นไง
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเทลงไป
มาโอ้
ปาติโท
เฮ็ดพอดีกินพอดีอิ่มทุกคนเฮ็ดหลายก็สิบ่แซ่บ เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ผัก
โอ้เพีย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 
แม่นนี่มะเขือนำ นี่ลูกโดดลูกโดด
แดงติ๊บเขามาเร็ว
แล้วละติ
แล้วแล้ว
เร็วแล้ว
เอออ้าวแม่นี่อย่างนี้น่ะ
เอากระกุ้งเต้น
กุ้งเต้นโอ้ยมันเต้นเป็นไป
พูดเห็นบ่น่ะ
โอ้
ที่ไปทัวแดดแล้วนี่
อิหยัง
เขาก็บอกเจ้าเลยเด้
บอกอิหยังนี่
ว่าเขากินดิบบ่ได้
เอา
มึงกินบ่ได้ตัวกูกินได้เด้อสนะ
โอ้ปานนั้นว่าสิเฮ็ดสุกให้กูกิน
กุ้งอันนี้เขากินสุกๆเต้นๆดองแดงดองแดง
เข้า
ผักข้าวท้องนี่พี่น้อง
แซ่บบ่ แซ่บบ่
เบิ่ง
มันคือสิหวานเนาะ
กูหมดแล้วก็นั่งเบิ่งกูกินไปก่อนแสง
กูสิกินอีหยัง
กินผัก
กินหยัง
กินผัก
แซ่บเนาะ
แล้วเบอร์แสง เสียดายเด้
เป็นดองแดงดองแดงนี่ซะ
ขอข้าวกูนะ
เอา คือว่าสิบ่กินดิบ
กูกินข้าวละ
กินข้าวแล้วเอา ข้าวล้ำไว้ก่อนเด้อ
บ่มีเกลือปะ บ่มีเกลือปะ
โอ้เกือบไปซื้อมาหมด
มันจะผงชูรสเอา
จำผงชูรส
นวดปะ
มักเผ็ดป่นซะ เผ็ดก็กินบ่ได้
ครับ
กินเลือดบ่กินนี่ดิ พี่น้อง พันใส่ผักข้าวท้องเนอะ
เออเจ้าน่ะ
อิหยัง
มาบอกแล้วว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เบิ่งมันดีดองๆออกนี่ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง กินน้ำครอบครัวดอกกินจังซี่ล่ะ
ให้กินน้ำคนอื่นเด้
กินจังซี่คือกัน
เฮงกว่านี้ดีกว่า
พันพันพัน ใส่เบิดทุกผักเฮานะ
แซ่บหอม
แซ่บเดี๋ยวมึงกินอีหลีวะอุ้ยบ่บ่บ่ขาลำไปก่อนแสง
โห มันเหลือน้ำมั้งนี่ พี่น้อง เต้นดงแดงดงแดงเลยกุ้งนาฝน มันขึ้นฝนตกน้ำท่วมให้ท่วมหน้า
แม่มตกแท้ตกว่ะ
พอดี ตาไปใส่กุ้งใส่จอมกุ้ง เลยได้กุ้งมากสิล่ะ กุ้งเขาบ่ได้ซื้อครับมีน้ำสารห้วยน้ำหนอง
แม่น้ำฝนนี่หากินง่าย ลงไปนานี่ก็มีละแนวกินมีปูมีปลามีกุ้ง
แล้วกูกินหยังอ่ะ
ฮะ
กูจะกินอีหยังบัดนี้
อันนี้หญ้าคุ้ยมึงนี่ เก็บมาสุบมา
กินข้าวล้าไปก่อน แซ่บแซ่บแซ่บ
กูก็บอกแล้ว กูก็บอกแล้วว่ากูบ่กิน
ว่าบ่กินมึงก็ไปหากินแนวอื่น มึงมาฮ้องหยัง
บ่กินก็ยังเฮ็ดเนาะ เฮ็ดแนวเฮาบ่กินเนาะ
จั่งบ่อยากอายทางเฮือนเพิ่นเพีย
เจ้าอะนะ จั่งบ่อยากอายนะ
เห็นบ่เพิ่นเบิ่งเฮาอยู่ เป็นแสนเป็นล้าน มึงเห็นบ่
ก็บอกแล้วว่าบ่กินดิบ บ่กินดิบ ก็ยังเฮ็ดดิบอยู่
เอ้า
ซุมที่เหลือไปไสอะ
ฮะ
ซุมที่เหลือน่ะ
กูก็ปล่อยตั๊ว
ปล่อย กูบอกไว้ให้เฮาซั่น
ไว้หยัง อนุรักษ์
เอาว่าจะมาคั่วกิน
กูกินแล้วมึงก็ไปคั่ว
ปล่อยไว้กินปีหน้าเด้
มีหยังจะกินเบิด
จะไปลักไปขายของเฮาแม่นบ่ ว่าแล้วนะ สองอ้ายน้องนี่ มักได้ขนาดเนาะ ทั้งกินทั้งขาย กูเลยได้กินข้าวล้า
โอ้ย กูหนีจากเมียกูแล้ว มึงมาจ่มให้กูฟังอยู่อีนี่ ยามกินข้าวอะ สู้เอาปากยังมาจ่มนี่กะดอกกะเดี้ยแท้ หึ
ไว้บอกเนาะ ไว้บอกว่าเฮ็ดคือลาวเนาะ
ลักไล่หูนะ
ไป นี่ไปกินไหม
เอาแล้ว
บ่กินมานั่งจ่มอยู่
กระดอกกระเดี้ย คนกินข้าวกำลังแซ่บ
โอ้ย
หงึดเนาะ
แล้วกูเอามาแล้วกูบ่ได้กินเนาะ เออ สู้นะ กูก็บอกบ่กินดิบ บ่กินดิบ ก็ยังเฮ็ดบ่ดิบอยู่ บ่เฮ็ดสุกให้กูกิน